สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ สวัสดีปีใหม่ไทย สิบสาม เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ ขออนุญาตใส่เต็มชุดนะพี่น้องนะ <laughs> เพื่อเป็นเกียรติพ่อแม่พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะครับเนื่องในวันปีใหม่ไทยนะครับก็เนื่องด้วยมื้อนี้หลายๆคนได้ไปกราบพ่อกราบแม่ไปขอพรเพิ่นนะในตามประเพณีอันดีงามของคนบ้านเฮาเฮ็ดกันมานะพี่น้องนะอันนี้อีสานบ่เจ้าขอดีใจนำคนที่ได้ไปหาเพิ่นนะครับแล้วก็ดีใจแทน ลูกๆหลานๆที่พ่อแม่ได้กลับไปเยี่ยมไปยามนะครับดีใจนำนะครับ <laughs> แต่ก็หลายคนที่บ่ได้กลับเนื่องจากเหตุการณ์ต่างๆในทุกมื้อนี้ในตอนนี้นะพี่น้องนะอาจสิติดขัดนั่นติดขัดนี่อาจสิบ่ได้กลับไปก็บ่เป็นหยัง มีโอกาสมีเวลาเฮาค่อยกลับไปเยี่ยมไปยามเพิ่นก็ได้นะครับสำหรับอีสานบ่เจ้าบ่ได้กลับนะครับเป็นปกติอยู่แล้ว <laughs> ก็จังซี่แหละครับเฮ็ดงานตามปกติบ่มีมื้อหยุดนะนี่อยู่พัทยาผู้ใดอยากมากะยินดีต้อนรับนะครับเมืองพัทยา <laughs> หรือผู้ใดกำลังกลับอยู่ตอนนี้ก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าไปเฝ้าไปรีบหลายนะเอาความปลอดภัยเพื่อให้เฮาไปฮอดบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับด้วยวันปีใหม่ไทยนี่อีสานบ่เจ้าก็บ่มีหยังก็ขออวยพรให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกคนเท่านั้นเองบ่มีหยังนะครับอีสานบ่เจ้าก็ปกติดีนะ <laughs> ก็คอยเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ ซอยเกื้อหนุนอีสานบ่เจ้ามาตลอดอันนี้อีสานบ่เจ้าขอขอบคุณขอแบบด้วยความซึ้งใจอีหลีนะพี่น้องที่พี่น้องบ่ถิ่มบ่ปะอีสานบ่เจ้านะครับอีสานบ่เจ้าก็คือคนธรรมดาคือกับพี่น้องนี่แหละนะบ่มีหยังวิเศษวิโสนะครับสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ม่วนซื่นโฮเซล <laughs> ตามแบบฉบับบ้านเฮานะครับอันใดดีก็เฮ็ดต่อไปอันใดบ่ดี <laughs> ช่วงนี้พ้นศิละก็วางไว้ซะ <laughs> นะครับเด้อครับผู้ใดกำลังไปหรือว่าผู้ใดกำลังกลับหรือว่าผู้ใดไปฮอดแล้วกลับไปฮอดแล้วก็ขอให้ สนุกสนานม่วนซื่นโฮเซลขอให้มีความสุขทุกทุกคนทุกปลอดภัยทุกเส้นทางการของการเดินทางนะครับก็ขอให้อายุวรรณะสุขะพละทุกทุกคนทุกทุกครอบครัวนะครับด้วยความเคารพจากใจอีสานบ่เจ้าสวัสดีครับ